สวัสดีค่ะหลิงหลิงนะคะ วันนี้หลิงหลิงก็มีเทคนิคนะคะในการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ จากเพลงไทยมาฝากทุกๆคนนะคะ งงละสิว่าเราจะเรียนภาษาอังกฤษจากเพลงไทยได้ยังไงใช่ไหม <laughs> มันเป็นความลับ ที่หลิงจะบอกนะคะมันง่ายมากๆเลย นั่นก็คือการ แปลเพลงนั่นเองค่ะ แค่นี้ละค่ะ <laughs> มา ไม่พูดมากละ เรามาดูขั้นตอนกันเลยดีกว่านะ มันมีแค่ห้าขั้นตอนเท่านั้นนะคะ เริ่มแต่ขั้นตอนที่หนึ่ง นั่นก็คือการเลือกเพลงนะคะ แล้วก็เลือกเพลงอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ เพลงของพี่บี พี่เบิร์ด ของใครก็ได้นะคะ เลือกมาหนึ่งเพลงนะคะ ขั้นตอนที่สอง เป็นเนื้อเพลงค่ะ ขั้นตอนที่ ขั้นตอนที่สามนะคะ นั่นก็คือการแปลนะคะ ก็คือนำเนื้อเพลงที่เราปริ้นออกมาเนี่ย เอามาแปลเลยนะคะ แล้วไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะตรงทำนองไหมนะคะ แปลไปก่อนนะคะ ตัวอย่างแล้วกันนะคะ เอ่อ สมมติว่าหลิงจะแปลเพลงของ ของใครดีล่ะ เอ่อ เอาเพลงของพี่สิงโตนำโชคแล้วกันเนาะ เป็นเพลงกำลังชอบแต่เก่านิดนึงแต่ไม่เป็นไร อ่า เพลงอยู่ต่อเลยได้ไหมใช่ไหมคะ หลิงก็เอาท่อนแรกมา สมมติหลิงจะท่อนแรกอะไรนะ มันอะไรเดี๋ยวหาก่อน มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปรายใช่ไหมคะ ตรงนี้เราก็แปลภาษาอังกฤษได้ว่า look outside there's only a light raining ใช่ไหม แล้วก็อีกท่อนหนึ่งที่มันต่อก็คือ หัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวใช่ไหมคะ เราก็แปลเป็นภาษาอังกฤษไปเลยได้ว่า there is only coldness in my heart นะเห็นไหม แค่นี้ก็ได้แล้ว แล้วเราก็แปลทั้งเพลงเลยนะคะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ หลังจากที่เราแปลทั้งเพลงแล้วเนี่ย คราวนี้แหละเราก็จะกลับมาตั้งแต่ต้นนะคะ แล้วก็มาแก้ไขนะคะ ให้ประโยคภาษาอังกฤษของเรานั้นเนี่ย ตรงกับทำนองของเพลงไทยเพลงจริงๆนะคะ โดยการใช้วิธีการนับพยางค์นะคะ เป็นเทคนิคส่วนตัวที่หลิงใช้ตลอดเลยนะคะ โอเค นับยังไงนะคะ ก็โอเค เมื่อกี้ประโยคแรกมันบอกว่าอะไรนะที่เราแปลเมื่อกี้เนี่ย มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปรายใช่ไหม แล้วก็มานับพยางค์นะคะ มันบอกว่า มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปราย มันมีแปดพยางค์ถูกไหมคะ ส่วนประโยคที่เราแปลเมื่อกี้เนี่ย มันมีกี่พยางค์ ลองนับดู Look outside there's only only a light raining มันมาสิบ ยาวไปจ้า เพราะฉะนั้นเราก็มาทำยังไงก็ได้ คือแปลงประโยคนั้นนะคะ ให้มันแปดพยางค์ แล้วหลิงหลิงก็ได้ว่า Look out there's only rain showers เอ้ยแปดแล้ว ดีใจกรี๊ดกร๊าดนะคะ เห็นไหมได้แล้ว ต่อไปท่อนที่สอง บอกว่า ในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวเก้าพยางค์ โอเค เมื่อกี้ที่เราแปล There's only coldness in my heart แปลอะขาดไปพยางค์หนึ่งทำไง ก็ไม่เป็นไร แปลใหม่นะคะ หลิงก็ได้ว่า In my heart It is as cold as ice เฮ้ย ได้แล้วเก้าพยางค์ตบมือให้ตัวเอง แค่นี้ละค่ะ แล้วเราก็ทำอย่างเงี้ยทั้งเพลงเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาขั้นสุดท้ายขั้นที่ห้านะคะ นั่นก็คือการเอามารวบรวมแล้วก็ร้องค่ะ แค่นั้นแหละค่ะ จบ <laughs> ล้อเล่นค่ะ ก็เนี่ยแหละ แต่ว่าขั้นที่ห้าก็คือเราลองมาร้องดูนะคะ ว่ามันตรงไหม ถ้าไม่ตรงแล้วก็ปรับนู่นปรับนี่นิดหน่อยนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ห้าขั้นตอนง่ายๆเนี่ย เราก็ได้ฝึกทั้งการเขียนประโยค สร้างประโยคนะคะ แล้วก็แปลประโยคภาษาอังกฤษนะคะ โอ้ยได้ทั้งสามอย่างแน่หลิงก็เลยอยากให้เพื่อนๆลองนำไปฝึกดูเนาะ เอ่อ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเสร็จจากตรงเนี้ย เดี๋ยวเสร็จจากตรงเนี้ย เดี๋ยวหลิงจะเอาเพลงนี้เลย เพลงอยู่ต่อเลยได้ไหมนะคะ ของพี่สิงโตเนี่ย ไปแปล แล้วเดี๋ยวหลิงจะมาร้องให้ฟังนะคะ แล้วทุกคนจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วมัน work มากๆเลยนะคะ วิธีนี้ โอเค งั้นคลิปหน้ารอหลิงนะคะ เดี๋ยวเอามาร้องให้ฟังเนาะ เป็นหนูทดลองให้ ไปแล้ว บ๊ายบาย